ครับท่านผู้ชมท่านกำลังดูรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสูงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง เรามีรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้า มีข้อความสงสัย ฝากโทรศัพท์ถามที่ทีมงาน สิบสาม สยามไทยได้ตลอด แล้วคำถามก็จะได้รับการตอบ เสร็จแล้วเรามาลื้อประวัติ ไข้หวัดสเปน ในประเทศไทยเมื่อร้อยปีก่อน นะ ไข้หวัดสเปนมันเคยระบาดทั่วโลกเมื่อร้อยปีที่แล้วฆ่าชีวิตคนโลกไปห้าสิบกว่าล้านคน เริ่มระบาดในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็เกือบจะร้อยปีละ ไข้หวัดสเปนเกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสชนิด A เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง H ฮ่องกงนะครับ หนึ่ง เอ็น หนึ่ง มันก็มาสมัยนี้ก็มี เอช หนึ่ง เอ็น ห้า นะคือไข้หวัดนกนะครับ แล้วมาโควิด หนึ่งเก้า เป็นโคโรนาทั้งนั้นแหละร้อยปีมันก็ยังมีของมันอยู่เนี่ยมันก็พัฒนาการของมันไปเรื่อยๆนะครับส่วนมากมันเป็น เชื้อไวรัสที่อยู่ในสัตว์แล้วก็เข้ามาสู่คน อาการส่วนใหญ่เหมือนกันตั้งแต่ต้นตระกูลเขาเลยก็คือมีอาการเป็นไข้หวัด มาเมื่อไหร่ก็เป็นไข้หวัด มีไข้มีไอมีจามมีคลื่นไส้มีปวดเมื่อยตามตัวบางคนมีท้องเสีย นะก็คือเนี่ย เจ้าโควิดก็ยังคงเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่า อาการข้างเคียงของความรุนแรงมันแล้วแต่มันจะชอบ เจ้าโควิดตัวเนี้ยครับมันชอบอยู่ที่เนื้อเยื่อของปอด เห็นไหมก็น่ากลัวหน่อย ก็ <coughs> เสร็จแล้วในประเทศไทย อันนี้สมัยร้อยปีที่แล้วสงครามโลกครั้งหนึ่งนี่เรามี ราชกิจจานุเบกษาแล้วนะ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เล่มที่สามสิบหกหน้าหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สรุปที่มีผู้เชื้อผู้ติดเชื้อทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศไทยเลยนะ มีสองล้านสามแสนคน มีสองล้านสามแสนคน นะในประเทศไทยอย่าทำเป็นเล่นไป แล้วเป็นไง ก็ผู้คนไทยก็ตายไปเยอะแยะหมดนะครับนะ เรามาพูดถึงของของเรา ของ ไม่ใช่ของเราสิของฝรั่งเขามั่ง เมื่อร้อยปีเนี่ยครับการ ระบาดของไข้หวัดสเปนนี่เป็นการระบาดที่รุนแรง ครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลย <coughs> มันเป็นไวรัสโคโรนาไวรัส เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ระหว่างปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งปี ผู้คนตายไปห้าสิบกว่าล้าน นะ <coughs> ซึ่งมากกว่ายอดทหารพลเรือนที่เสียชีวิต ในครั้ง ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละถึงหนึ่งในสามเลยนะ คือเจ้า เป็นไข้หวัดสเปนตายมากกว่าคนตายในสงคราม นะ เอาละ เสร็จแล้ว <coughs> พวกนี้ให้รู้ว่าเจ้าไข้หวัด โคโรนาเนี่ยนะครับ มันใช้มันมีวัคซีนที่เอามาทำ ป้องกันได้ นะพวกเราชักชำนาญนะนะเพราะไอ้โคโรนาเนี่ยหน้าตาอย่างเนี้ย มาอีกแล้วนะครับ อาการรุนแรงไม่รุนแรงก็แบคทีเรียอยู่ที่เนื้อเยื่อในจมูกเห็นไหม ตอนเนี้ยโควิดเขาถึง เอาเจ้า เหมือนกับสวอปเข้าไป ไปเขี่ยเขี่ยเอาเชื้อในโพรงจมูกในคอนะ ทีนี้ มามาว่า เจ้าไข้หวัด สเปนเนี่ยครับมัน มันเข้ามาช่วงนั้นแล้วมันก็หายไปพักหนึ่ง <laughs> แล้วก็ปรับสายพันธุ์ใหม่มาอีกทีหนึ่งครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเจ็ดแปดไอตอนที่มาครั้งที่หนึ่งมันหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหม แต่มาอีกทีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเจ็ดแปด มันแสดงอาการในรัสเซียเลยถูกเรียกว่าไข้หวัดใหญ่รัสเซียนะ Russian flu นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้าเชื้อโคเจ้าไข้หวัด ใหญ่เนี่ยมัน มันมาระบาด ทีไรมันมาอย่างยิ่งใหญ่ได้เสมอๆเลยนะ แม้แต่ ในสมัยที่มีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ อาจจะยับยั้งมันได้นะครับแต่กว่าจะยับยั้งมันได้ต้องดูทางมัน ตอนนี้ เจ้าโควิด ยอดผู้ ติดเชื้อนะครับขึ้นไปห้าล้านสามแล้ว ห้าล้านสาม อเมริกา วันนี้นะ อีก หนึ่งพันหกร้อย อีก หนึ่งพันหกร้อย อเมริกาจะมีผู้ป่วย เป็นแสนนะครับ นะ เอาละ <coughs> ทีนี้ เราก็บอกว่า เจ้าไข้หวัดเนี่ยครับเจ้าไข้หวัดเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเป็นอาการโคโรนาไวรัสแหละก็คืออย่างที่บอกปวดเมื่อยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรู้สึกหนาวปวดศีรษะมีน้ำมูกอ่อนเพลียเบื่ออาหารเบื่ออาหาร ส่วนมากอาการตอนแรกไม่รุนแรง แล้วหายป่วยเองใน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่อาการไม่ดีขึ้นนะครับ มันก็จะต้องมา มาหาแหละมันจะมาเรื่องใหญ่ ครับ ถ้าเป็นเกินเป็นหวัดสักเกินสองวันนะนะก็ก็ควรไปหาหมอแหละเพื่อตรวจวินิจฉัยนะ ส่วนมากตอนนี้หมอก็รักษาตามอาการแหละว่ากันจริงๆนะ ก็มาถึง เอามาดูภาพประวัติศาสตร์กันสักหน่อย นะครับ ฮะ อันนี้ตอนที่เจ้าไข้หวัดสเปนกำลังอาละวาดอยู่เนี่ย ก็ต้องใช้ อันนี้โกดังมาปรับปรุงเป็นโรงพยาบาล ดูแลคนไข้อย่างนี้ครับ สมัยก่อน ดูอย่างนี้มันก็ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวแหละนะครับ ก็มาถึงว่านี่ฮะ อันนี้เป็นโบสถ์ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะติดต่อกันขนาดไหนก็ ไป โบสถ์วันอาทิตย์ของฝรั่งเขาอะนะ ล้นออกมาข้างนอกแล้วยิ่งต้อง ขอพรพระเจ้าให้คุ้มครอง อย่าให้เป็นไข้ไข้หวัด เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เพราะผู้คนมันตายเอาจริงๆอะนะ ก็มาว่ากันใช่ไหมครับ <coughs> อันเนี้ย จะเห็นว่าฝรั่งสมัยนั้นก็มีใส่หน้ากากแล้วนะ ใส่หน้ากากทำงาน กันโรคติดต่อนะ ผมไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมประธานาธิบดีทรัมป์ กับ ทาง <coughs> ทางอ่าเดี๋ยวผมนึกไม่ออกทุกทีเลยโคไม่ใช่ที <coughs> เขามาทำไมถึงไม่ใส่หน้ากาก นะ ตอนนั้นก็มีการกวาดถนนอันนี้กวาดถนนในอเมริกานะครับสมัยร้อยปีที่แล้วเขาก็ อย่างเนี้ยไม่ได้ อะไรมากมายก็ความเจริญก็ค่อยๆเข้ามาทีละทีนิดทีละนิดเนี่ยนะครับ ก็มาว่ากัน จะไปว่ากันนะ ก็รักษากันแต่ตอนนั้นทำให้ วิชาการได้แค่นี้มันก็แค่นี้นะ ผู้คนครึ่งตายเป็น สห้าสิบล้านได้ใช่ไหมครับ นี่ฮะ สมัยนั้นนะนะครับการทำงานเนี่ยหน้ากากหน้าเกิกต้องใช้เนี่ย เนี่ยการเครื่องหายใจช่วยหายใจ อะไรต่ออะไรก็ว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นชุด ใช่ไหม ก็ ว่าไปว่าเขาร้อยปีที่แล้วของเราอย่างนี้คงไม่มีเนาะ นะ ก็ สมัยนี้ความรู้เครื่องมือเครื่องใช้นี่ไล่เท่ากันหมดเลยนะครับ อ่าตัดผม ก็ของเราก็เดี๋ยวนี้ก็มีอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเดิม <laughs> แต่ของ ของเขาสมัยโน้น คนที่ถูกตัดผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะสมัยเรานี่ให้ใส่ด้วยนะครับ นะ ช่างตัดผมใส่หน้ากากเราใส่หน้ากากใส่หมด แล้วเดี๋ยวนี้ของเมืองไทย ช่างตัดผมยังต้องใส่นั่นอีกด้วยเจ้าพลาสติกคลุมหน้านะ นะครับ ก็ดูดีขึ้นนะนะ นะครับ อันนี้เป็น ศาลาว่าการเขาไม่ทำข้างในนะครับเขากลัวติดเชื้อเขาไม่มาประชุมกลางแจ้งเลย นะอันนี้ของอเมริกาเขา แสดงว่าตอนนั้นกลัวเหมือนกันนะครับ กลัวเลยแหละไม่ใช่กลัวเหมือนกัน อย่าลืมว่าวิชาการเมื่อร้อยปีที่แล้วเนาะ มันไม่ใช่หมูหมูหรอกแหมจะไปไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ ก็มาเรื่องราวที่เราต้องดูกัน ไม่อย่างนั้นก็ <coughs> นะ แล้วก็มีการเดินออกกำลังกายตากแดด เดินก็ออกออกกำลังกายตากแดดจะเห็นว่า เนี่ยผู้เดินทั้งหลายเนี่ยไม่มีใส่หน้ากากเลยนะครับอันนี้ในอเมริกา สมัยโน้นนะนะ <coughs> ก็ตกลงวัฒนธรรมใส่หน้ากาก ก็เรามีเห็นในผู้ทำงาน นะครับแต่เนี่ยผู้คนที่เดินบนถนนก็ยังไม่เห็น <laughs> ก็อ้าวว่ากันแต่การทำความสะอาดรถ มีแล้วตั้งแต่สมัยโน้นนะครับราว ราวจับอะไรต่ออะไรนี่ก็ ก็เขาก็ไม่รู้เขาใช้อะไรเช็ดถูนะแต่ว่าเป็นยาฆ่าเชื้อโรคแหละ ก็เนี่ย เป็นเรื่องราวที่ตั้งแต่สมัยโน้นว่ากัน เราก็มาว่ากันถึงสมัยนี้นะครับ ก็มา เสร็จแล้วเราก็มาดูต่อว่า เนี่ยฮะเรามีการ์ตูน การ์ตูนนี้เขาให้บอกเลยนะว่า เดินออกกำลังกายไม่ขึ้นรถเมล์นะ แยก อยู่ห่างๆกันหน่อยแยกให้ใกล้ๆกันนะตามการ์ตูนนี่ว่าเนี่ยครับ ก็เขาก็ ไม่ใช่ธรรมดาหรอกนะ ในคน คิดสมัยโน้นนะไม่แน่จริงไม่ก่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรอก <laughs> นะ ก็ เนี่ยครับก็กลับมาที่โรง อะไรล่ะโกดังมาทำเป็นที่ ทำมาหาทำมาหาได้ รักษากันนะครับ ก็เนี่ย ให้รู้ว่าร้อยปีที่แล้วมันเป็นอย่างนี้ร้อยปีที่ผ่านมาก็ยังเหมือนเดิม การดูแลก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่า สมัยโน้นเริ่มมีหน้ากากแล้วสมัยนี้ก็มีบางส่วนไม่เอาก็เป็นเรื่องของเขาอะนะ ประชาชนก็ไว้เที่ยวหน้าแล้วกัน อเมริกาพอดี อีกสักสองสามเดือนได้ตัดสินละ จะเลือกใครเป็นประธานาธิบดี แต่บราซิลเนี่ยครับ อีกหลายหลายปี เราจะยังไงก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้บราซิลจะทำยังไง ให้ผู้คนหายป่วยผมก็ยังนึกไม่ออก ถ้าหาก อยากจะกินยาเจ้า ไฮโดรไฮดรอกซีโคโลควิน ซึ่งความจริงเนี่ยประเทศไทยเรามีใช้แต่ว่าเราใช้ในอันสุดท้ายของสุดท้ายแล้ว เราเราไม่เสี่ยงตั้งแต่แรก นะครับ คือ ตอนสุดท้ายเนี่ย มีอะไรก็ต้องเอา ใช่ไหมครับ เพื่อเพื่อโอกาสรอดมีถ้าหากไม่ใช้มันก็ไม่ได้เลย แต่ดูเมืองไทยนะครับเราก็ใช้ ที่ของโรงพยาบาลราชวิถีใช้นะผมว่าเขาใช้อยู่นะ เจ้า ยาเอดที่เรามีสามตัวค็อกเทล นะ แล้วก็ยาพวก แก้ ไวรัสหวัดนกแต่หวัดนกเรานั้นตอนนั้นเราใช้ทามิฟลู S เอส หนึ่ง เอ็น ห้า เอ๊ะหรือ เอส ห้า เอ็น หนึ่ง ผมจำสับสนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ขอประทานอภัย ไม่ เอส หนึ่ง เอ็น ห้า ก็ เอส ห้า เอ็น หนึ่ง นั่นแหละแต่ว่าไข้หวัดสเปนคือ เอส หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นะ มันก็มาว่ากัน ครับวันนี้ รายการ Pongpuai คงจบแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ